สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาติดตามผลงานสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่ตำบลบางตะเถนนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แปลงนาของพี่กุเจ๋งนะครับ ผมจะมาถามว่าการหมักสารย่อยสลายตาคู่หูเกษตรตองแปดเนี่ยพี่เห็นผลลัพธ์อะไรบ้างระหว่างการหมัก
เอ่อภายในวันแรกที่ผมเห็นนะ
ครับ
มีเลน
มีเลน
การย่ำไปเนี่ย คือว่าเลนขึ้นมาให้เราเห็นเลยและกลิ่น กลิ่นของเลนเนี่ยคือว่ามันกลิ่นมันคือเหมือนกับการย่อย
การย่อย
การย่อยพวกย่อยต่อสั่ง
อืม
มันมีกลิ่นโชยออกมาให้เรา
เออกลิ่น
การหมัก
เห็นเลย
ขึ้นไหมเราได้ได้รับรับมีความรู้สึกเลยว่าเรามันมีกลิ่น
ครับ ใช่
อ่า
พอย่ำครั้งที่สองคือได้สี่วันกำหนดสี่วันผมย่ำครั้งที่สอง
ครับอืม
ไอตอสั่งที่ว่าตรงๆผมไปย่ำตรงๆไว้เนี่ยคือ มันมีการย่อยผมบอกว่ามีการย่อย
อ่า อ่า มันนิ่มลงแล้วก็
มันนิ่มลง
อ่า มันนิ่มแล้วมันมันจะไม่กระด้างละ
ครับ ไม่กระด้าง
อ่า
ดีมาก
ครับ
อ่านี่สำหรับเกี่ยวกับดิน
นี่อยู่ในขั้นตอนการหมักนะครับ ย่ำไปได้สองรอบแล้ว
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราก็มาดูผลงานกันนะครับ ด้วยสารกำจัดข้าวดีดนะครับ หลังการ หมักนะครับ ย่ำไปได้สองรอบนะครับ ดูเม็ดข้าวดีดนะครับ
โอ้ยดำปีเลยลุง
ดำปีได้ไหมครับ
โอ้ย
เนี่ย อันนี้คือผลงานนะครับ เนี่ย
ป้าดลุง
เห็นไหมครับ
มันขนาดนี้เลยล่ะ
ใช่นี่คือฟาร์มการย่อยของสารเอนไซม์ของเรานะครับ
โอ้โห
มันไม่
ไม่เหลือแล้วลุง
มันไม่ดำธรรมดานะครับ คือดำดำเป็นถ่านเลยครับเนี่ย
ดำเป็นถ่านเลย
ใช่
ตายสนิทเลยอย่างนี้
นี่ครับเนี่ย
ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ย
อ่าและนี่ครับ ลองดูที่ย่ำแล้วก็เซ็นขึ้นมา
อือหือทุกคน
ความหนานะครับ ไม่ใช่บางๆนะครับ
เยอะมากเลย
เนี่ยดูครับเนี่ย เนี่ย
อือหื
เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ย
อ
เนี่ย เยอะแยะเลยนะครับ
โอ้ โหลุง
เห็นไหมครับ นี่ดูข้างๆนะครับ
อือหือ
ที่รถกระเซ็นเข้ามานะครับ
รอบคันนาเลยเนาะ
ใช่ แล้วดูสิครับนี่
โอ้ยลุง
มันดำแบบดำ
มันดีมากเลยอะ่ะ
ดำเป็นเท่าถ่านเลยครับเนี่ย
แล้วที่ลอยๆอยู่นี่ดอกหญ้าเนาะ
อันนี้น่าจะอยู่ หมักประมาณสี่ห้าวันครับเนี่ย
อืม
เพิ่งมาแล้วดู กลิ่นความเหม็นนะครับ สังเกตแมลงวันครับนี่ ให้
ตายเน่า
ดูแมลงวันครับ
ตายเน่าสนิท
อ่ามันเน่านะครับ แมงวันตอมเลยนี่คือการ
แมลงวันเยอะแยะเออ แล้วไม่มีอันตรายเพราะแมลงวันก็ไม่ตาย
ใช่ อืม ก็เนี่ย เสียงนกเสียงอะไรก็ยังร้องกันอยู่ในนานะครับ
อืม
ไม่มีผล
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเนาะลุง
ครับผม
ที่สร้างความประทับใจให้เรามากเลย
ใช่ อันนี้แปลงนี้นะครับ ที่เราลงข้าวดีดเสมอนะครับ ไม่มีข้าวดีดสูงเลยข้าวดีดเสมอ แต่เป็นข้าวดีดหางนะครับ
แล้วไม่มีข้าวจริงด้วย
ใช่ เยอะแยะเลย
ข้าวดีดหางเต็มพื้นที่
ครับ อันนี้เราก็มาใช้รอบแรกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ค่ะ
หลังการหว่านว่าข้าวดีดที่เยอะแยะมากมายเนี่ย
อือหือทุกคน มันเยอะมาก
ใช่ มันจะลดลงได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
แบบมหาศาลเลยเนาะ
อ่า
เราเห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มแล้วนะลุง
ครับผมก็คือ
ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีด
ตัวตองแปดนะครับ เกษตรกรมันมั่นใจได้เลยนะครับ หลังหมักไปสามวันนะครับ
ค่ะ
เราจะมีชิ้นงานอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อสร้างความมั่นใจให้เกษตรเกษตรกรก่อนเลย
ใช่
แล้วก็หลังการหว่านเกษตรกรก็จะเชื่อมั่นขึ้นเยอะว่าว่า ตรงนี้มันลอยขึ้นมาเยอะแยะอย่างเงี้ยยังไงข้าวดีดต้องลดแน่
อ่า หลังจากหมักนะ
ใช่ มันไงมันต้องลดแน่ครับ แต่จะลดได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนก เลี้ยงน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
น้ำมากเกินไปก็จะเจือจางน้ำน้อยเกินไปก็จะแห้งไม่ย่อยอีกต้องแบบพอดีในพอดีนะครับ
อ่า
ให้ลมพัดผ่านไปได้อย่างเงี้ยพอดีครับ
อืม อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนลมพัดมามันก็จะมาติดเนาะ
เนี่ยครับประมาณเนี้ยก็พอดีเลย
อืม
ลมพัดมานะครับ ถ้าเลยห้าวันก็ช้อนขึ้นคะนาได้เลยนะครับ เนี่ยช้อนขึ้นมาได้เลยเขาจะไม่มีโอกาสงอกแล้ว
ค่ะ
เพราะจมูกข้าวเขาย่อยเละไปหมดแล้ว
คือตายสนิท
ใช่เนี่ย อันนี้คือ
ไม่มีอะไรเหลือละในเม็ดข้าว
ใช่ เนี่ยดูเลยครับ
ค่ะทุกคนเห็นแบบนี้ก็ปลื้มมากเลยเนาะ
เยอะแยะ ครับผม
ค่ะท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะหญ้าวัชพืชในนาเยอะค่ะ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ กำจัดข้าวดีดได้ผลผลิตและได้เพิ่มแน่นอนเนาะ
ครับผมยังไงเพิ่มแน่นอนครับ
ค่ะ
ถ้าข้าวดีดเราไม่มีนะครับ อันนี้เราจะตั้งเป้าได้เลยว่าเราต้องการข้าวไร่ละกี่ถังถ้าข้าวดีดไม่มีเราทำได้เลยครับ
อ่า ใช่ อ่าไล่ไล่ละเกียนไม่อยู่เกินเอื้อมละ
ใช่ไม่อยู่เกินเอื้อมครับทำง่ายๆครับ
ค่ะ
ข้าวแค่ไร่แค่ไร่ละร้อยถังทำไม่ยากนะครับ
อ่า ถ้าไม่มีข้าวดีด
ถ้าไม่มีข้าวดีด
ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปเนาะ
ครับ
ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่จังหวัดไหนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ